อ่าสวัสดีอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะ คือจะช่างช่างออฟจะพามาดู report นะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวดู report นะเขาเขียนอะไรไว้บ้างครับ
คือ report ช่องแรกนี้คือ location location คือติดตั้ง
อ่า
grid line พวกนี้ครับ
อ่าอ่า
แต่ผมยังไม่ได้ใส่ผมไว้ใส่ทีหลัง
ครับ ครับ
คือจดใส่แบบไปแล้วครับ
อ่า
แล้วก็มี number เสาหมุดที่เราต่อคือต้นที่เท่าไหร่
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็เป็นเวลาสตาร์ท
ครับ
แล้วก็จบที่เวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับแล้วตัวนี้คือสเปค
อ่า
pile tip pile top ที่ก่อนยังไม่ได้ตอก
อ่า
ตัวนี้คือศูนย์ศูนย์จากพื้นดินครับ
ครับ
แล้วก็เสาเข็มความยาวอยู่ที่
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ด เมตร
ครับ
แล้วก็ตัวนี้คือเสาตอกไปแล้ว คือลงจากดินลงไปอีก ลงจากดินลงไป
อืม
หกสิบ เซน
อืม
ไอ้นี่คือ pile tip ไอ้ pile top แล้วก็มา pile tip pile tip คือเสาที่ลงไปจริงๆ ยี่สิบเอ็ดเมตรจุดหกศูนย์ที่เราส่งลง้ไปนะครับ
อ๋อ โอ ส่งไปอีกหกสิบเซน
ครับผม
ครับ
แล้วก็ ตัวนี้คือฟุต ที่เราขีดไว้คือ
อ่า
สิบ ฟุตใช่ไหมครับ
ครับก็คือมีสิบจุดนะ
สิบฟุต สิบ จุดคือ
อาจจะเห็นว่าในคลิปก่อนๆเนี่ยจะมีแบบว่าเขาจะ mark ที่เสานะอ่าเสาต้นที่สองอ่ะจะ mark ห่างกันหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตอ่านี่ก็คือหนึ่งฟุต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 อ่าและนี่คือเป็นจำนวน
อันนี้คือช่องแรกฟุตแรกที่เรานับได้คือสิบครั้ง
อ่าตอกลงมาสิบครั้งนะ
แล้วก็มาสิบ ครับผม
พอฟุตที่สอง
ฟุตที่สองนับได้สิบสองครั้ง
อ่านับมาเรื่อยๆนะ
แล้วนับไม่เรื่อยคือจนได้สเปคของมัน
อืม
ไอตัวนี้คือสิบช่องคือมันยังไม่อยู่
ครับ ครับ
มันอยู่ที่หัวเข็มอยู่ที่เสมอดินนั่นแหละครับตอนนี้
อ่ายังไม่อยู่อีก
ยังไม่อยู่แล้วก็ครอบเสาส่งส่งลงไปอีกสองฟุต
ส่งเสาส่งไปอีก ก็ยังไม่ได้
ก็ยังไม่ได้เราก็นับจนได้ครับ
อ่าจนได้สเปคของมันก็คือว่าในหนึ่งฟุตเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า
มันจะไม่ สเปคคือ สี่สิบห้าครั้งครับ
สี่สิบห้าครั้งนะ
ครับผมตัวนี้อยู่ที่สี่สิบแปด
พอสี่สิบห้าครั้งปุ๊บเนี่ยถือว่าเกือบได้แล้วเราก็จะเริ่มนับเขาเรียกว่า last bolt count
แล้วบวกเขา
อ่าเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะไอเนี้ยคือ bolt count เนี่ยเขานับจำนวนครั้งที่ตอกมานะ แต่ว่าไอ้ last bolt count เนี่ยคือเมื่อกี้ที่เราดูนะ
คือเช็คดับคือตัวนี้
เมื่อกี้ที่เราดูเนี่ยอ่าโชว์นะครับ
คือตัวนี้ครับผม
นี่คือตรงนี้หนึ่งกับสองเพื่อความแน่นอนหนึ่งอย่างเนี้ยเดี๋ยวช่างเขาก็จะเขียนว่า สี่จุดหนึ่ง เซนอุ้ย
ครับผม
เอาใหม่นะนี่เมื่อกี้นะ last bolt count ก็คือคือช่องนี้สองอันสองครั้ง
ครับผม
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะอ่าทีนี้ไอ้เอามาจากไหนมาจากนี่ครับจำนวนเอ่อนี่ช่างแค่สองครั้งนะครั้งที่หนึ่งก็คือ
จำนวนที่เรา ตอก ตอกสิบครั้งเราก็ขีดไว้
สี่จุดหนึ่งเซนสิบครั้งครั้งที่สองคือ
สามจุดหนึ่ง
สามจุดหนึ่ง สิบครั้งเหมือนกันนะอย่างเงี้ยเรียกว่า last bolt count ตามสเปคของเขาก็คือว่าใน หกเซนเนาะ
ครับในหกเซน
สิบครั้งนะสิบครั้ง
คือไม่เกินหกเซน
สิบครั้งต้อง
ตัวนี้ที่เราขีดไว้ครับ
ไม่เกินหกเซนแต่จริงๆอันนี้ก็ได้นะเพื่อความชัวร์ก็ได้เขาเลยมีสองครั้งนะเพื่อความชัวร์
ครับ ครับ
อันนี้เขาจะเป็นบันทึกเก็บไว้เดี๋ยวช่างเขาก็จะเอาอันนี้มากรอกลงในนี้
ใช่
พร้อมกับอันนี้ก็แนบใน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  report ด้วยนะ
ใน ใน report ด้วยแนบไว้ครับ
อ่าการทำงานเนี่ยช่างเขาจะมี
วันต่อวัน
report นะมีหมดเลยนะครับ
คือวันต่อวันเราตอกได้กี่ต้นกี่ต้นเราก็ใส่ไว้ใน report
อ่าจริงๆอ่าจริงๆก็มีว่าแต่ละวันได้กี่ต้นนะรายละเอียดนะเท่าไหร่เมื่อกี้อธิบายไปแล้วอย่างตรงนี้คือจริงๆแต่ละ แต่แต่ละสิบแต่ละเอ่อแต่ละฟุตนะสามสิบเซนเนี่ยเขาจะมีนับโบเขามาตลอดแหละ นะจนได้สี่สิบห้านะเขาก็จะดูแนวโน้มว่าเอ้ยมันได้แล้ว พอได้แล้วเขาจะไปนับ last bow count นะเอ่อเขาจะนับสองทีเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูนะ
ครับ
ก็จะเป็น mark ไว้นะครับ
ตัวนี้คือเสาจะอยู่ไม่อยู่อยู่ที่ตัวนี้ครับ
อ่าตรงนี้เป็นสำคัญนะ
คือ ลาเชนโบสเตเมนต์
ข้อมูลสำคัญที่อ่าเขาเรียกว่า consult นะหรือเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะต้อง ต้องมาดูส่วนใหญ่เจ้าของบ้านก็จะดูไม่รู้เรื่องนะก็จะให้ consult มาดูทีนี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วเจ้าของบ้านก็น่าจะเริ่มรู้เรื่องแล้วไอ้พวกนี้คือโบเขาในหนึ่งฟุตหรือสามสิบเซน ในช่วงแรกๆได้สิบครั้ง ตอกสิบครั้งนะต่อมาเริ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บกลายเป็นยี่สิบครั้งนะแปดฟุตผ่านไปผ่านมาถึงสิบสองฟุตอันนี้คือแบบว่าปลายปลายเสาเข็มต้นที่สองนะ เรามีสองต้นไงต้นละ สิบจุดห้า นะ อ่าอันนี้ถึงตรงนี้ก็เอ่อ ยี่สิบเอ็ดเมตรละถูกไหม
ครับผมยี่สิบเอ็ด
แต่ว่าเนี่ยเขามัน ยี่สิบเอ็ดเมตรนะมันมิด มิดดินละแต่ยังไม่ได้
ดินแต่ยังไม่ได้โบเขา
แต่ยังไม่ได้โบเขานะเขาก็เลยเอาเสาส่งเนี่ยส่งไปอีกนะจนสุดท้าย
ตัวนี้คือสองฟุตตัวนี้สองฟุตสุดท้าย
ส่งนะอ่าตรงนี้นะสองฟุตตรงนี้เป็นใช้เสาส่งตรงนี้มิดดินละ นะสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยใช้เสาส่งลงไปประมาณสองฟุตเนาะ
ครับ
หลังจากสองฟุตปุ๊บนี่ last bow count เพื่อความแน่นอนสองครั้ง
ความแน่นอน
จริงๆครั้งเดียวก็ได้แต่เขาเอาสองครั้งนะอย่างนี้เรียก last bow count อันนี้ก็โบเขาปกติทำไมไม่เริ่มนับแต่แรกไม่มีประโยชน์นะก็เริ่มนับตรงที่กลางกลาง กลางกลางเสาที่สองละ
คือ เรา เราจะนับต้นที่สองต้นแรกคือไม่มีความหมาย
อ่า
คือต้นที่สองเราจะขีดไว้สิบช่อง
อ่า
แล้วก็เราจะเริ่มนับแต่ฟุตแรกมา
อ่าเดี๋ยวถ้าใครดูคลิปนะก็จะเห็นเอ่อเขาเรียกว่าที่ช่างเขา
จนมาได้สเปค
mark ไว้อะนะเป็นเป็นขีดเป็นขีดนั่นแหละคือสามสิบเซนเขาจะ mark ไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณช่างออฟมากครับสวัสดีครับ
ครับผม